ครับ สวัสดีครับ ผมธารธรนะครับ วันนี้ วันหยุดนะครับ ก็มีเวลาก็เลย มารีวิวมีดอีกหนึ่งเล่มนะครับ เป็นมีดสปริงนะครับ ยี่ห้อ Benchmade นะครับ รุ่น สามสามศูนย์ศูนย์ นะครับ สามสามศูนย์ศูนย์ น่าจะอ่านว่า Infidel นะครับ Infidel ประมาณนี้นะครับผม ใบมีเคลือบดำนะครับ ตัดเงินนะครับผม ใบเป็นใบ ดี สอง นะครับ แหลมคมเรียวนะครับ คมสองด้านสองฝั่งนะครับผม เดี๋ยวลองตัดให้ดูก่อน ตัว ก็จะมีกล่องมาให้มีคู่มือแล้วก็ใบวารันตีนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้สำเนาจีนนะครับ Copy China นะครับผม เอามาโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ กล่องเขานะครับประมาณนี้นะครับ นะครับ โอเค มีซองมาให้ เดี๋ยวซองเราพูดกันอีกทีนะครับผม อ่ะ ก็ถ้าสนใจดูต่อนะครับ เดี๋ยวผมตัดกระดาษให้ดูก่อน ดูความคมมันก่อนว่ามันประมาณไหน ใบมันค่อนข้างบางนะครับ นี่ผมตัดให้ดูสองด้านเลยนะครับผม มันออกแบบมาไว้แทงนะครับ มีร่อง ตรงกลางแทงปาดเฉือนนะครับผม มีร่องอยู่ตรงกลางสองฝั่งนะครับผม เนี่ยครับ มันเอาไว้แทงแบบนี้ครับ คมกริบบางเฉียบนะครับผม อ่า โอเค ผมให้ดูใกล้ๆดีกว่านะครับ ไม่มีตำหนินะครับ มีร่องนะครับ มีโลโก้ชัดเจนนะครับ ย้ำนะครับ สำเนานะครับ Copy from China นะครับ ก็ต้องพูดภาษาอังกฤษด้วย เดี๋ยวมีฝรั่งทักมาว่ามันของ ของปลอมนี่นะ แม็กเฮนรี่นี่น่าจะเป็นคนออกแบบนะครับ ดี สอง นะครับ เป็นใบ ดี สอง นะครับ มี ยู เอส ด้านล่างนะครับผม น่าจะเป็น number ของเขานะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ด้ามสีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมดูให้นิดนึงว่าเป็นอะไรนะครับ เป็นด้ามเขียวอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็พ่นสีเขียวนะครับ อันนี้ก็อลูมิเนียมนะครับ ตัวสวิตช์มัน จะเป็นอย่างนี้นะครับ อารมณ์ ถ้า ในเว็บเนี่ยเขาเขียนว่าเป็นออโต้นะครับ ผมเรียกว่ากึ่งออโต้แล้วกันเพราะว่ามันต้องใช้ มือช่วยดันเลื่อน เลื่อนเพื่อดีดออกนะครับ ดีดเข้าดีดออกนะครับผมแข็งแรงทนทานนะครับอันนี้เป็นรุ่น เอ่อ รุ่นที่ตัวไม่ใหญ่นะครับ รุ่นขนาดกระทัดรัด พกพาอเนกประสงค์ใช้รวดเร็วนะครับ อารมณ์ประมาณนะครับมีโลโก้ที่คลิปหนีบด้วยนะครับ ออกแบบได้สวยครับ ท้ายด้ามก็จะมีหมุดเหล็กมาให้เหมือนเดิมนะครับเอาไว้ต่อกระแทกอะไรได้นะครับ จับก็กระชับมือดีนะครับ อย่างอื่นก็ไม่ได้ระบุอะไรมากนะครับมามีมาระบุมาให้แค่นี้นะครับ ท่านใดที่ชอบมีดสปริงนี่ผมว่าน่าจะถูกใจ รุ่นนี้นะครับ โอเคมาดูปลอกนิดนึง ปลอกมันจะแปลกๆนิดนึงอันนี้เป็นพลาสติกสายเอ่อคล้องกับเข็มขัดนะครับ อันนี้ปลดได้แต่ต้องไปแงะเอานะครับแงะไอตัวเดือยนี้ออกมันถึงจะปลดล็อกได้นะครับ ก็จริงๆคล้องเข็มขัดได้เลย ไม่มีอะไร เสร็จปุ๊บปัญหาก็คือ ตอนดึงเนี่ยมันอยู่ข้างหลังนะครับต้องดึงอย่างนี้นะครับเขา เขาออกแบบมาไม่เหมือนชาวบ้านนะครับผม ซ่อนอยู่ล่างด้านหลังนะครับแป๊กนะครับ ก็สามารถเอาไปแปลงใส่สายอะไรห้อยกับกระเป๋าก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เขาทำมา เอ่อออกแบบไว้แปลกๆแนวๆนะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวต้องเอาเอาไฟออกหน่อย ไฟ ละลายมันออกนิดนึงนะครับ ได้พวกนี้ อย่างอื่นไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวผมลองเก็บให้ดู ก็ผมเก็บอย่างนี้นะครับ อ่ะฝั่งนี้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ปิดไป มันจะค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับสำหรับสำหรับผมแล้วผมว่ามันเกะกะลำบากไปนิดนึง มีโลโก้นะให้นะครับ Make in ยู เอส เอ นะครับ งานสำเนาจีนนะครับผม ย้ำอีกทีว่าสำเนาจีนนะครับ ตอนเปิดก็เปิดออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ลูดออกมา ก็ถ้าท่านใดจะพกติดกับกระเป๋ากางเกงก็ได้นะครับเขามีคลิป คลิปหนีบ มาให้อยู่แล้ว นะครับ หรือว่าท่านที่จะ ไม่ได้รีบด่วนก็ใส่ซองไว้ก็ได้ใส่ในกระเป๋า สนามมิทิงก็ได้ครับแล้วแต่ นะครับ ผมว่ามันค่อนข้างจะแกะยากนิดนึง ประมาณนี้ครับ สนใจก็เดี๋ยวผมก็จะลงไว้ที่ YouTube Facebook แล้วก็ Shopee นะครับ ก็สามารถ สนใจก็ทักมาได้ทั้งสามช่องทางนะครับผม โอเค รุ่น สาม สามสามศูนย์ศูนย์ นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรใบ ดี สอง นะครับ เอ่อ เคลือบดำแล้วก็ตัดกับสีเงินนะครับ ใบ ดี สอง เขาระบุความแข็งมาที่ ห้าสิบแปด เอช อาร์ ซี นะครับ ด้ามเขียวเขียวสีเขียวนี่เป็นอลูมิเนียมแล้วก็พ่นสีเขียวนะครับผม แข็งแรงทนทานหนักมีน้ำหนักดีนะครับ ครับผม ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ